ฟังด่วนวิธีใช้สิทธิ์3เดือนคนละครึ่งรอบใหม่ รัฐช่วยคนละครึ่ง ข่าวดีกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปฟังรายละเอียดในคลิปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ
แจ้งข่าวดีวิธีใช้สิทธิ์3เดือนสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผ่านมาตรการโครงการคนละครึ่งรอบใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินเติมเข้าไปในบัตรด้วยนะคะ และรัฐบาลช่วยคนละครึ่ง 1 พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2565 เป็นระยะเวลา 3 เดือน มาตรการปัจจุบันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และช่วยเหลือในการใช้จ่ายลดภาระค่าครองชีพต่างๆ ซึ่งล่าสุดนะคะ เริ่ม 1 พฤษภาคมนี้สำหรับโครงการคนละครึ่งที่ทางรัฐบาลจะมีวิธีใช้จ่าย และวิธีใช้จ่ายอย่างไร เป็นเรื่องของอะไรในการช่วยเหลือค่าครองชีพในครั้งนี้ วันนี้ทางช่องจะนำไปติดตามข่าวสารในเรื่องนี้กันค่ะ เช็ควิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ จ่ายค่าน้ำมันเบนซินสำหรับคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างตลอดระยะเวลา 3 เดือนหลังจากที่ประชุมครม.มีความเห็นชอบปรับปรุงมาตรการลดภาระค่าครองชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยให้ส่วนลดค่าน้ำมันเบนซินให้กับกลุ่มผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์สาธารณะหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง โดยรัฐบาลนะคะจะช่วยออกอยู่ที่ 50% และก็คนละครึ่งเริ่มใช้ในวันที่ 1 พฤษภาคม ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะสาธารณะหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ จดทะเบียนกับการขนส่งทางบกจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์กว่า 1 ล้านสิทธิ์นะคะ รัฐบาลช่วยจ่าย 50% ไม่เกิน 50 บาทต่อคนต่อวัน และก็ไม่เกิน 250 บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนการใช้สิทธิ์นะคะ หลายคนก็วิตกกังวลนะคะว่าจะใช้สิทธิ์แบบไหน วันนี้มีวิธีใช้สิทธิ์คนละครึ่งจ่ายค่าน้ำมันเบนซินมาฝากค่ะ 1. ผู้ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ สามารถกดยืนยันสิทธิ์และเงื่อนไขผ่านแอปพลิเคชันโดยสแกน QR Code ณ สถานีบริการน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการ สำหรับสถานีบริการน้ำมันสามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการแอปพลิเคชันของผู้ขายเพื่อสร้าง QR Code เพื่อรับเงินจากผู้ใช้สิทธิ์ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ